รายงานผลการปฏิบัติงานที่ประสบความสำเร็จของผู้บริหารสถานศึกษา ดิฉัน นางจิราพรจรจิต ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียน Bankhaopilai องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่วนที่ หนึ่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะและสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ มีเทคนิคการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยรูปแบบ Active Learning โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่งจุดสอง มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้ดำเนินกิจกรรมภูมิใจไทย นำเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย หน้าที่พลเมือง บูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยโรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีองค์ประกอบถูกต้อง ครบถ้วน หนึ่งจุดสาม มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน โดยโรงเรียนมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ Active Learning ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และทุกระดับชั้น รวมทั้งโรงเรียนมีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่ได้มาตรฐาน หนึ่งจุดสี่ มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยผู้เรียนร้อยละเจ็ดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนด ครูนำคู่มือ สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาไปใช้ในการปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนรู้จนเกิดผลกับผู้เรียน โรงเรียนมีสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดห้า มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ ครูทุกคนได้รับการนิเทศจากผู้อำนวยการและนำผลไปพัฒนา ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยผู้เรียนที่มีปัญหาได้รับการแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ ครูร้อยละเจ็ดสิบได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการสอนหรือการทำงานร่วมกัน และนำผลวิจัยไปแก้ปัญหา รวมทั้งพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา อีกทั้งโรงเรียนมีผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สูงขึ้น สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีโครงสร้างการบริหารทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่ งานบริหารวิชาการ อาทิ ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีองค์ประกอบถูกต้องตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานบุคคล หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรได้รับการอบรม ศึกษาดูงาน พัฒนาให้มีความรู้ มีทักษะด้านเทคโนโลยี พัฒนาครูให้เป็นครูยุคใหม่ ครบทุกคน บริหารงานงบประมาณ มีการติดตามแผน และผลการใช้จ่ายงบประมาณ โดยเน้นความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดหลักการมีส่วนร่วมจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและผู้ที่เกี่ยวข้อง บริหารงานทั่วไป หนึ่ง พัฒนาระบบงานสารบรรณให้มีความทันสมัย รวดเร็ว ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ สอง ดำเนินงานด้านประชาสัมพันธ์ สาม ดำเนินงานอนามัยและงานโภชนาการในโรงเรียน สี่ ดำเนินงานอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมให้สะอาดปลอดภัย เรียบร้อย พร้อมใช้งาน เอื้อต่อการเรียนรู้ และ ห้า ดำเนินงานมาตรการด้านความปลอดภัย สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ระบบมีความชัดเจนและไปถึงได้ รวมทั้งผู้เรียนได้รับการส่งเสริม พัฒนา โดยมีสภานักเรียนร่วมดำเนินการ มีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยครูที่ปรึกษาดูแลติดตามผู้เรียนทุกคนอย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ตามงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ส่งผลให้โรงเรียนพัฒนารูปแบบนวัตกรรมทางการบริหารเพื่อพัฒนาสถานศึกษาสามารถนำไปใช้ได้จริง ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และผู้เรียนได้รับการส่งเสริมอย่างตรงจุด หรือตรงกับความต้องการจำเป็นของผู้เรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โดยโรงเรียนมีคู่มือการให้บริการในสถานศึกษาเป็นที่พึงพอใจของผู้รับบริการ ครูมีส่วนร่วมในระบบการให้บริการ อีกทั้งผู้เรียนมีความพึงพอใจ ครูทุกคนมีการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยโรงเรียนได้รับรางวัลในโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลงานดีเด่น สื่อและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการเรียนการสอนในการพัฒนาผู้เรียน และผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ส่วนที่สอง ระดับความสำเร็จที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ผู้บริหารได้ใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เกินการพัฒนาที่คาดหวังกำหนด สอง ครูผู้สอนทุกคนออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สาม ครูผู้สอนร้อยละแปดสิบ มีสื่อ นวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย สี่ โรงเรียนมีผลงาน รางวัล เกียรติบัตร เป็นที่ยอมรับ สิบ ผลงานเกินเป้าหมายที่กำหนด ผลการปฏิบัติงานที่ประสบความสำเร็จ ด้านนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองอันดับสอง การแข่งขันเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest วันต่อต้านยาเสพติดโลก ด้านผู้บริหารและครู เช่น ผู้บริหารได้รับรางวัลผลงานดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข วันต่อต้านยาเสพติดโลก ด้านโรงเรียนได้รับรางวัลมากมาย ยกตัวอย่าง ได้รับเกียรติบัตรคะแนนเฉลี่ยกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์เป็นลำดับที่หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เป็นลำดับที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศเป็นลำดับที่หก และมีคะแนนเฉลี่ย สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นลำดับที่สี่ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ร่วมแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน และร่วมเดินขบวนพาเหรดในการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ คลัสเตอร์ หก ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง เป็นคณะกรรมการดำเนินงานฝ่ายส่งเสริมการจัดการศึกษาของสปอ.ตะกั่วทุ่ง และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ รวมทั้งดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ รวมทั้งมีวินัยและการรักษาวินัย ขอขอบพระคุณค่ะ